โล100 บาทหอยแครงมาเลกิโลละ
ดูอาหารทะเล
99 บาทหอยนางรมชุดละ
มหกรรมอาหารทะเลว่าซ่านหอยทอด
85 บาทหมึกเริ่มต้นโลละ125 บาทกลางเริ่มต้น3กิโล100 บาท
เราเดินก่อนนะคะ ตอนเนี้ย โอ้ตัวใหญ่ว่ะ ขาวกุ้งขาวนะคะ อุ๊ยหอยตัวใหญ่มาก อันนี้ยำนะคะ
ยังเรือยำ
อันนี้ปลานะคะ อันนี้ไก่ทอด
5 บาทกังเริ่มต้น3กิโล100 บาท ไม่มาไม่ได้แล้วถูกและดีมีที่นี่ตลาดทะเลเยาวราชซีฟู้ดณลานจอดรถโลตัสสว่างแดนดินวันที่ 1ถึง 2
อันนี้ก็จะเป็นน้ำพริกเด้ อ ฝั่งน้ำพริกค่ะ น้ำพริกมีทุกน้ำพริก น้ำพริกนรก